สวัสดีครับ คราวที่แล้วเรามาแนะนำ ตัวเครื่อง วัดอุณหภูมิ K9 Pro กันไปแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมา แนะนำ วิธีการติดตั้งและวิธีการตั้งค่า K9 Pro มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย อุปกรณ์ที่จาก BJBROTHERS เราให้ไปก็จะมีในส่วนของ ตัวเครื่องนะครับ ตัวฐานรอง ถาด ตัวล็อกนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อเพิ่มก็จะมีขาตั้งเพิ่มขึ้นไปนะครับผม นั้นขั้นตอนการติดตั้งเรามาดูตัวนี้ก่อน เริ่มจากขาตั้งนะครับ ในส่วนขาตั้งเราก็ปรับ ขนาดตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่บ้าง คลายล็อก แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับล็อก ตรงนี้ ให้อยู่ และคลายปุ่มให้มัน ยืดความสูงตามที่เราต้องการนะครับ สมมติเราต้องการความสูงประมาณนี้ก็ล็อกไว้ จุดนี้เราก็นำออก นะครับผม เราจะได้ฐานตั้งละพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ สำหรับตัวเครื่อง เรามาดูตัวนี้ก่อน เราต้องติดตั้งอุปกรณ์ชุดนี้ก่อนนะครับ เข้าไปด้านหลังก่อนเพื่อ ใช้ตัวนี้ยึดกับ ฐานนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นไปให้สุด ปุ๊บนะครับมันจะแน่นไม่ออก ซึ่งถ้าเวลาจะเอาออกกดตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเอาลงนะครับ ออกได้ง่ายได้นะครับ ใส่ไหม ครับ แน่นนะครับ จากนั้นเราก็นำด้านหลังนี้ มาต่อกับด้านนี้นะครับ ก็ล็อกให้แน่นนะครับ โอเค จากนั้นจึงนำ ตัวนี้มาใส่นะครับ มาใส่ โดยให้ล็อกตัวนี้เข้ากับตรงนี้นะครับ ปึ้ง ง่ายๆอีกครั้งหนึ่งให้ดู ตรงนี้นะครับให้ติดกัน นะครับ ทีนี้เราก็จะพร้อมให้บริการแล้วนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ หลายๆท่านอาจจะพบปัญหาว่า เมื่อเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องจะสังเกตว่าทำไม เครื่องจะร้องตลอดนะครับ เพราะอะไรทำไมถึง ไม่หยุดนะครับ วิธีแก้ไขคืออย่าลืมใส่ถาด นี้ไปด้วยนะครับซึ่งเราให้มาด้วย ตามลูกศร นะครับ ก็จะหยุดละนั่นหมายความว่า ตัวเซ็นเซอร์ต้องใช้กับถาดดำเพื่อจะได้ recheck ข้อมูลกันนะครับว่าไม่ error จะได้ไม่ร้องตลอดเวลานะครับผม สำหรับขั้นตอนการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นทั้ง2จอพร้อมๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของปุ่มจะเห็นว่าจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับและปุ่มในการเลื่อนเปลี่ยน นะครับจะมี2ปุ่มด้านข้างนี้ นั้นวิธีการก็คือว่าเมื่อเรากดปุ่มข้างบนในการเปลี่ยนฟังก์ชันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง กดปุ่มข้างบนนะครับ องศาเปลี่ยนองศานะครับเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียส หรือฟาเรนไฮต์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับมีแบบ body เขา surface นะครับเราใช้แบบ body นะครับ อุณหภูมิจะเป็นการตั้งค่าช่วงสูงและต่ำนะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่สูงสุดอยู่ที่ 37.4 องศา นั่นหมายความว่าหากมี ผู้ที่มาวัดอุณหภูมิสูงกว่า 37.4 องศาเครื่องจะร้องดังเตือนนะครับ วอลลุ่มก็คือจะปรับเสียงขึ้นลงนะครับ สูงถึง4นะครับสามารถปิดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเราเป็นศูนย์ดูนะครับ ภาษาก็จะมีให้เลือกอยู่1เดี๋ยวขอภาษาใหม่ ภาษาก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 ภาษานะครับในการเลือก เราก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับผม สำหรับต่อไปเป็นตัวปรับ เวลาระหว่าง ตอนที่เราวัดอุณหภูมิ และ ช่วงเวลาที่มีเจลไหลออกมาเราตั้งห่างไว้กี่วินะครับสามารถตั้งได้แต่ 0.1 จนถึง 2 วินาทีนะครับก็จะเปลี่ยนได้ นะครับ 0.1 ถึง 2 วิเราตั้งไว้ที่ 2 วิก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละที่นะครับ โอเคนี่เราก็พร้อมใช้กันแล้วนะครับ เราปิดเสียงอยู่ส่งผลให้ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ลองปรับเสียงใหม่ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ สะดวกใช้งานง่าย K9 Pro จะเสียบปลั๊กหรือใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนก็ได้นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับสามารถใส่ได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช้ปลั๊กเสียบก็สามารถใช้ถ่าน 2A 4 ก้อน ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ